ธุรกิจติดดาว
กลับเข้าสู่รายการธุรกิจติดดาวกันต่อค่ะสำหรับช่วงไอเดียติดดาววันนี้คุณณัฐพลช่วงประยูนก็รอเราอยู่แล้วนะคะ รออยู่ที่ อีโฟเรีย สปา ภายในโรงแรม มิเลเนียม ฮิลตัน กรุงเทพค่ะ กับบริการสปาแนวคิดใหม่ที่ได้มีการนำเอานวัตกรรมสปาระดับโลกมาใช้ ไปดูกันนะคะว่าสปาที่ดึงเอาภูมิปัญญาและจิตวิญญาณดั้งเดิมของชนเผ่าอบอริจิน ซึ่งเป็นชนเผ่าพื้นเมืองของออสเตรเลียมาใช้นั้น จะมีความพิเศษและแตกต่างจากสปาทั่วๆไปอย่างไร ไปชมกันค่ะ
ไอเดียติดดาว
ช่วงไอเดียติดดาวของเราวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ อีโฟเรีย สปา at Hilton ครับ ที่นี่เขามีการดำเนินธุรกิจสปาด้วยกันนำเอาความเชื่อและพิธีกรรมเก่าๆของชนเผ่าอบอริจินในออสเตรเลีย มาผสมผสานเข้ากับการบำบัดและการนวดครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ คุณผู้ชมครับและขณะนี้ผมอยู่กับคุณแววดาว ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารการตลาดโรงแรมมิเลเนียมฮิลตันกรุงเทพครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแววดาวครับ ทราบว่าที่นี่มีสปาที่มีคอนเซปต์เก๋ไก๋มากเลย มีความพิเศษยังไงครับ สปาที่นี่
Hilton Worldwide เองนะคะได้คิดค้นจากนวัตกรรมการทำสปาเนี่ยในระดับโลกนะคะซึ่งจากกว่า
ครับ
สองร้อย แห่งที่เราทำสปามาเนี่ย
ทั่วโลกเลยใช่ไหม
ทั่วโลกเลยค่ะเราก็ปรับปรุงขึ้นมาถึง
ครับผม
สาม รูปแบบนะคะอันแรกเลยเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของความสวยงาม
ครับ ครับ
นะคะเราเรียกว่า Essential Journey อันนี้ก็จะเป็นการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามาช่วย Journey ที่สองนี่จะเป็น
ครับ
Escape Journey นะคะ
ครับ
ก็จะเน้นในเรื่องของความเป็นออร์แกนิก Journey ที่สามนี่จะเน้นพิเศษสำหรับคุณผู้ชายก็จะเป็น
ครับ
treatment ต่างๆที่ทำให้
เหมาะกับผู้ชาย
คุณผู้ชายเนี่ยได้ผ่อนคลาย
อันนี้เป็นห้องอะไรครับ
อันนี้เป็นห้องคู่ค่ะ
ครับ
ค่ะจะเห็นว่าจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตกแต่งก็จะมีเตียงคู่แล้วก็มีถังน้ำออนเซ็นที่จะใช้ทำสปาแบบญี่ปุ่นใช่ค่ะเดี๋ยวหุยขอแนะนำคุณเบนก่อนนะคะ
ครับ โรยกุหลาบไปเรียบร้อย เจอนี่ไหนฮะ ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ คุณเบนก็จะเป็นคนที่จะแนะนำ journey ต่างๆเป็นยังไงบ้างค่ะ
เป็นยังไง ครับที่ทำอยู่นี่เป็นอะไรครับคุณเบนครับ
ค่ะ ตอนนี้เป็น Men Journey นะคะเป็นยืดกล้ามเนื้อสำหรับผู้ชายค่ะ
ครับ
ผ่อนคลาย
อืม
เราใช้ bamboo นะคะ
ส่วนอีก
ตัวเป็น Escape Journey ผู้หญิง
เจอนี่หนึ่ง ครับ ครับ
ของเราก็จะมีเป็นนวดน้ำมัน แต่ก่อนที่จะนวดเราจะให้เลือก ให้เลือกทุกอย่าง
ครับ
น้ำมันนวด การ์ด
ครับ
เราจะให้จากความรู้สึก
เชิญคุณนัทลองดีไหมคะค่ะ
เชิญค่ะเชิญคุณนัทตองด้านนี้เลยนะคะ
คุณผู้ชมครับ ผมจะพาคุณผู้ชมเข้าสู่ Escape Journey ครับ เรามาสัมผัสประสบการณ์แบบชาวอบอริจินกัน ต้องเริ่มยังไงบ้างฮะ
อ่าเลือกน้ำมันนะคะ น้ำมันของเราก็จะมีเป็นสี่ตัว สี่ตัวให้คุณเลือก
รู้สึกจะชอบตัวที่สามนะ
ตัวที่สาม Ocean
โอเคฮะตัวที่สาม
อันนี้จะเป็นตัวสามนะคะให้ความผ่อนคลาย
ครับ อืม
สงบ เรามีการ์ดให้คุณเลือกนะคะ เลือกจากความรู้สึกเป็นยังไง
ครับ
อ่า อยาก อยาก อยากให้ร่างกายเป็นยังไงอะไร เราก็จะเลือกหนึ่งใบค่ะ
หนึ่งใบใช่ไหมฮะ นี่คือจากการสุ่มเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงฮะ
อันนี้ก็ให้ความสงบ
ซึ่งตรงกับน้ำมัน
ใช่ค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
แม่นมาก
<laughs> ให้ความสงบดีไหมคะตัวนี้เราจะให้คุณกลับบ้านไปเลยนะคะ
สนุกดี ครับ ครับ
วันนี้หลับตานะคะ เดี๋ยวเราจะเป็นสมุนไพรของเรามาจากเป็นพืช เราจะให้ความรู้สึกผ่อนคลาย
ครับ
ทุกอย่างวันนี้เคลียร์ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าค่ะ
ครับ
สูดดม Everything joyful everything wonderful everything sweet for you
อันนี้ใบไม้เป็นใบไม้อะไรครับ
เป็นพืชจากออสเตรเลีย
ครับ แล้วเมื่อกี้ที่ therapist พูดนี่คือเป็นคำสวดหรืออะไรป่ะครับ
ใช่
อ๋อเป็นการอวยพร
ทุกอย่างเคลียร์มายอวยพรขอให้คุณมีความสุขขอให้คุณ
ครับ ครับ
enjoy กับวันนี้
ครับ
และตลอดที่อยู่ทรีทเมนต์กับเราหรือ
ก็คือคุณสาวๆทุกท่านที่จะมา
ใช่
Escape จะต้องได้รับการทำพิธีนี้ก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนเป็นบำบัดอะค่ะ
จากนั้นยังไงต่อฮะ อ๋อ
ว้าว ขนาดสปาหรูมีระดับยังจับเอาภูมิปัญญาของชนเผ่าพื้นเมืองเข้ามาเป็นจุดขาย เพื่อสร้างความแตกต่าง เติมเต็มประสบการณ์สปาให้กับผู้ที่มาใช้บริการ ชนิดที่ไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงประเทศออสเตรเลียเลยล่ะค่ะ แต่เอ ชักอยากจะรู้ซะแล้วว่า นวัตกรรมสปาหรูระดับโลกที่ว่านี้จะมีความพิเศษขนาดไหนกันนะ
คุณผู้ชมครับ ตรงนี้เป็นการนวดแบบ Men's Journey มันมีความพิเศษยังไงฮะ และต้องใช้อุปกรณ์นี้เป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ อันนี้น้ำมันต้องคู่กับ bamboo เพราะทรีทเมนต์ของเราเป็นของผู้ชาย
ครับ
ยืดกล้ามเนื้อ เราจะเปิดกล้ามเนื้อด้วย bamboo
ครับ
ทุกครั้งของเราจะเน้นที่หัวไหล่ลงไปแขน
ฮะ ฮะ
เสร็จจาก bamboo ก็จะเป็นนวด oil
คุณเบนครับ แล้วไม้ไผ่นี่ต้องมีความพิเศษยังไงบ้างฮะ
อันนี้เราจะไป warm นะคะใน hot คาบี้ให้อุ่น
ครับ อืม ขอรบกวนจับด้วยนะฮะ
ค่ะ
แหมยังอุ่นๆอยู่เลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ อันนี้ก็คือความร้อนจะทำให้กล้ามเนื้อคลายตัว
ฮะ อืม
ทั้งหลังและขาก็คือใช้ bamboo ที่อุ่น
ครับ
ตลอดค่ะ
ครับ และนี่คือ Men's Journey ครับ ไม่ทราบว่าโดยปกติต้องมีมาตรฐานการนวดยังไงครับสำหรับที่นี่
อันนี้ที่สำคัญเลยนะคะมาตรฐานของเราเนี่ยจะเหมือนกันในทุกๆที่ค่ะ
ครับ ครับ
ที่มี อีโฟเรีย สปา
ครับ
at Hilton
ครับ
นะคะ ซึ่ง therapist ทุกคนก็จะต้องได้รับการฝึก
อืม
เป็นอย่างดีนะคะก่อนที่จะมาให้บริการกับแขก
ฮะ ไม่ใช่อยู่ดีถือไม้ไผ่เข้ามาแล้วจะมานวดกันอะไรอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
และอย่างไรวันนี้ผมต้องขอบคุณคุณแววดาวกับพี่เบนมากนะครับ ที่พามาชมประสบการณ์ใหม่ๆในการนวดครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ธุรกิจติดดาว